ครับ
ข่อยจักไปจักเอางอเอางอไปเจ็บปวดหลังแฮงจักมันเป็นอีหยัง
เจ๊กับมวนพอสมควรบ่ครับ
ห้วยม่วนบ่ม่วนน่ะกิ้งไปเลยแล้วเนาะ <laughs>
บ่ครับ เอาเพิ่นได้แนวทางแล้วบ่เจ๊อยู่นี่ก็ได้
อันบ่ได้เข้าไปเบิ่งน้ำเพิ่นเนี่ยค่ะ
บ่
อันสิบ่แม่นตัวเดียวกันกับของข่อย <laughs>
โอ้แม่นอยู่ติครับ
บ่ได้ไปเบิ่งดอกแต่ว่าในหูว่าแม่นว่าซั่น
โอ้ในหูเพิ่นบอกว่าตัวใดบ่ได้ยินนำนี่เนี่ย
บ่เว้าย้ำเนี่ยเขาบ่เว้านะ
ครับโอ้บ่เว้าย้ำมันบ่ครับบ่อันที่ได้ยินอยู่นี่ไหมครับ ของปู่อหย่างเพิ่นลงนี่ไหม
ยาอมอนค่ะ
โอ้ของยาอมอนโอ้โอ้
สวัสดีเจ๊จินดาครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ผู้ขางามบ่ค่ะคุณ
งามตลอดแหละครับ
ฮะ
เจ้ครับ
พี่น้อง ในวันที่16ธันวาคมนี่เนาะ ฝัน เพิ่นบอกว่าให้ฮ้องเพลงเขาไว้ฉันจะรวยฉันจะรวยแล้วค่ะแล้วก็ผู้ใดสิได้โชคได้ทรัพย์กับปู่กับย่าก็ฉันน่ะสิฉันน่ะสิค่ะเพิ่นให้ว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะสิ
อย่ามากินน้ำแดงน้ำแดงนะ
อ๋อ
ว่าดิฉันเป็นบ้าก็สั่งผู้ฉันน่ะฝันแล้วถึกบ่ถึกฉันบ่รู้แต่ว่าฮู้สึกว่าเจ้าของฝันแล้วผู้สันฉันก็
ฝันดีครับบ่เจ้
ฝันดีคักแล้วก็ซื้อแล้ว
ฝันเติมฝันซ้ำอีกแล้วบ่ครับ
ฝันม่วนนะฝันได้โชคได้ทรัพย์เนาะ เนี่ยค่ะฝันแล้วก็ซื้อไปแล้วค่ะพี่น้องแฮงอาจารย์แปรเพิ่นมาฝันเกี่ยวเพิ่นว่าปูน่ะผู้เก่าน่ะหิวทรัพย์มาหิวก้อนทองมา6ก้อน ยัดใส่หัวหมองจุกเนี่ยค่ะมันลุบล่องลุบล่องลุบล่องค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ
บู๊ย
เพิ่นฝันเกี่ยวกับผู้ขา เพราะเพิ่นฝันเกี่ยวจังซี่แล้วปู่ก็เอาเนื้อน่ะทาหัวแดงเบิด แล้วเอาทองยัดใส่กระเป๋า ที่ลูกผู้นี้มันขอดูหลายมันให้มันหลายเนี่ยมันจะเอาไปเพื่อผู้อื่นมันน่ะว่าซั่นนะคะ
ครับ
ผู้ขาก็ดีใจห้อมๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็เอาเนื้อน่ะมาทาแผงลอตเตอรี่แล้วเพิ่นก็ขึ้นนั่งขาตะหมาดว่าซั่นนะคะเนาะอาจารย์แปลฝันถึงกสาธุเด้อผู้ขาได้แล้วว่าซั่นผู้ขาซื้อแล้วซื้อให้มันเหลือเกิดแต่เกือบใส่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยก็ดีใจเนาะ
<laughs> แม่นเพราะว่าเฮาจังได๋เฮาก็รวยไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
เพราะว่าถึกบ่ถึกนั่นนะมันเฮาบ่รู้แต่ว่าเฮาได้ฝันแล้วเฮาได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ
ฮู้อย่างเดียวแต่ว่าได้ลงทุนแล้วแม่นบ่ครับเจ้
ได้ลงทุนแล้วบ่ได้ลงทุนตัวใดค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังเคร่งครัดเพราะว่าพี่น้องทุกคนนี่ ฮู้แล้วว่าตอนนี้พี่น้องทุกคนน่ะข้อสอบหลายแล้วพี่น้อง <laughs> เต็มเหนียวแล้วข้อสอบแต่ละคนนะคะในวันที่16กับวันที่1นี่วันที่16ธันวาคมนี่ พี่น้องต้องเข้าห้องสอบน้ำกันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นครับ
เพราะฉะนั้นมักตัวใดก็ให้จัดไปเนาะค่ะเนาะ มักเอาตัวเลขเจ้าของฝัน ถือว่าถือนะฮะบ่รู้เอาแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนามันบอกค่ะเนาะ
ครับผม อยู่ที่ความมั่นใจเนาะครับเจ้ครับ
เพราะ ต้องมีความมั่นใจกับเจ้าของเพราะว่าผู้ขาฝันแล้วผู้ขาได้ซื้อแล้วผู้ขาก็ถือแล้วค่ะพี่น้องผู้ขารวยล่ะค่ะนี่แหละค่ะ
ฝันเพราะว่าเจ้นี่มีความมั่นใจแม่นจังไดก็ต้องถูกเนาะเจ้เนาะ
ว่าฝัน
ในฝันในความรู้สึกเพิ่นน่ะ
ค่ะนี่เป็นความฝันของเจ๊จินดานะคะ
จังซี่ก็ถือแน่นอนละค่ะเพราะว่าผู้ขาซื้อแล้วผู้ขาได้ฝันแล้วซื้อแล้วค่ะ
ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้นะคะ
ซื้อ จนนั่งเหลือแต่เกือบใส่แล้วค่ะพี่น้องตอนนี้นะ
<laughs>
ว่าเป็นหยังยัง
ตัวนี้ละค่ะพี่น้อง
เฮายังเหลือเกือบอยู่เจ๊
แมนค่ะ
แม่นจังใดก็ยังเหลือเกือบ
แมนผู้อื่นมาฝันเกี่ยวผู้อื่นมาฝันเกี่ยวหลายค่ะผู้ใดก็โทรมาว่าเจ๊หนูน่ะไปสนดมาแล้วหนู อันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นไผเนาะค่ะนะเพิ่นโทรมา ว่าเพิ่นไปสนดหาปูหายาแล้วเพิ่นก็มาเอาว่อนว่าสาธุเด้อให้ลูกหลานมีโชคมีทรัพย์เพิ่นว่า ถ้าเลขของเจ๊จินดาสิเขาเพิ่นว่าจังซี่เนาะให้ผู้ขาฝันเห็นเพิ่น มื้อเช้ามาเพิ่นโทรมาแล้วค่ะว่าเจ๊จินดานั่งรถตู้ไปหาเพิ่นอยู่กรุงเทพฯกันนนทบุรีเพิ่นบ่ได้ไปจักเที่ย
โอ้ยคือฝันดีโพดเนาะเจเนาะ
แม่นเพิ่นฝันเห็นว่าซั่นเจ๊สิให้หนูซื้อเลขตัวใดนี่ข่อยก็บ่รู้แล้วข่อยฮู้แต่ว่าข่อยฝันแล้วข่อยซื้อแล้วค่ะแต่ว่าสิให้บอกตัวเลขทุกคนค่ะอย่าโทรมาถามนะคะว่าเจ๊จินดาได้เลขตัวใดเพราะว่า ถ้าบอกไปตอนนี้บ่ได้ค่ะเพราะว่าพี่น้อง ต้องไปกดเบิ่งในช่อง YouTube เพิ่นถ้าบอกดูแล้ว พี่น้อง YouTube เพิ่นสิบ่ได้ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วเงินเดือนเพิ่นสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีหาอันบ่มีค่าน้ำมันมาหาเจ๊จินดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งช่องใดก็กดหัวใจรัวๆให้ฮอด100 ล้านไลค์ค่ะพี่น้องเพิ่นจังสิได้มีเงินเดือนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะนี่คือความจุดประสงค์คันเว้าไปแล้ว YouTube ก็สิบ่ได้เงินเนาะค่ะไปเบิ่งใน YouTube เลยค่ะย้อนหลังไปดูทุกช่องที่ อยู่ในตัวผู้ขาตอนนี้ผู้ขา เป็นดาราไอดอลในทุกช่องเลยค่ะนี่งามแฮง
แมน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 
ฮะ
คิดว่าไม่เจ๊จินดาสิมีทุกช่อง
เจ๊จินดา มี
มีทุกช่องค่ะมีทุกช่องแล้วค่ะเบิ่งช่องใดก็แม่นเห็นเบิ่งคนผู้งามค่ะ
ครับเป็นจังซี่แหละครับ
นางเอกคักๆไอรอเลยค่ะ
ค่ะเน็ตไอดอลนะคะ
FC โทรหาหลาย
FC โทรหาอยู่จากกรุงเทพว่าเป็นไอดอลเจ๊จินดา
แม่นค่ะเป็นไอดอลเลยค่ะนี่ตอนนี้ละค่ะแม่นในวันที่16ธันวาคมนี้เดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกันนะคะแม่นเขาซื้อไปแล้วเขาจงมั่นใจแล้วค่ะว่าเขาถือแล้วเขาแม่นแล้วค่ะพี่น้อง
ไปหนามาถ่ายรูปงามๆเนี่ยบอก
มั่นใจที่สุด
มั่นใจแล้วค่ะซื้อจนเบิดมีเหลือแต่เกือบใส่แล้วค่ะพี่น้องตอนนี้นะ
ครับ พี่น้องฟังเอาไว้นะครับคิดว่าตัวเลขมงคลของเจ๊จินดาพี่น้องก็คือสิรับรู้กันหมดแล้วเนาะครับ
แม่นค่ะ
บ่ต้องถามอีกว่าท่านปู่บ่ให้เว้ามันบ่เจ๊
เมื่อให้เว้าค่ะตอนนี้อยากขายลอตเตอรี่แห้งๆเพราะว่ายังสิไปเอาของที่ปูสั่ง
ค่ะ
การมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะสิไปเอาของที่ปูสั่งการมาแล้วก็สิไปเฮ็ดภารกิจที่ปูสั่งไว้วันที่16ธันวาคมนี้เฮาจะรวยไปด้วยกันและเฮาสิหาไปด้วยกันในบ้านพ่อใหญ่เฮละหาค่ะ
ครับโอ้ครับครับเอาพี่น้องฟังไว้เด้อครับ
นี่แหละค่ะคือจุดประสงค์นะคะพี่น้องเนาะ
วันที่16มีนัดกัน
มีนัดกันบ้าน พ่อใหญ่เฮละหาค่ะพี่น้อง
จ้า
ซื้อเพิ่นนะคะ
เราไปรวยด้วยกัน
เราจะไปรวยด้วยกันจิพาปูมวลจิพาปูเสือไปฉลองชัยชนะไปก่อนเลยค่ะพี่น้องถึกมาสั่น
แน่นอนนะเจ๊เนาะ
นั่นนะคะพ่อพ่อขาซื้อแล้วไหมค่ะ
ต้องถือ
ซื้อจนมัดมีแล้วเนาะจะ
ซื้อจนมันเหลือแต่เกือบใส่แล้วแต่เดี๋ยวนี้นะ
นั่นจังได้ก็เรื่องถึก
ผู้ขาได้ฝันแล้วผู้ขาได้ซื้อค่ะเพราะว่า อันอื่นน่ะผู้ขาบ่รู้แต่ว่าผู้ขาซื้อในความฝันเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าคนบอกอยู่อุดรคนหมุนอยู่บางกอกพี่น้อง ในวันที่16 ธันวาคมนี่เดี๋ยวเฮาสิฮู้ผลว่า สิเป็นจังไดแต่ผู้ขาถือแล้วผู้ขารวยแล้วค่ะโอ้ยม่วนแล้วค่ะม่วนไม่ถ่านี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
สุดๆเลยเนาะเจ๊เนาะ
แม่นสุดๆแล้วค่ะ เดี๋ยววันที่16 ธันวาคมนี่ต้องไปเฮ อีพ่อเป็นหยังคือจัง ไปรุ่นหวยไก่แท้ไปรุ่นยี่เฮียนบ่ได้บ่โทรทัศน์กับมีบ่ต้องไปบ้านพ่อใหญ่เฮละหาโอ้ชื่อเพิ่นจะเป็นมงคลคักพี่น้องนำไปค่ะ
กินน้ำแล้ว
ด้วยน้ำเนาะเจ๊
กินน้ำไป
นะเฮละหาแล้วเราต้องรวยค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่เฮฮาเพิ่นตั้งจ้องไว้ว่า
ไปหากิน
เฮฮาพารวยนะคะ บ้านผู้ขาก็ซื้อบ้านโชคอำนวยแต่บ้านโชคอำรวยค่ะ
ครับบ้านโชคอำรวยครับ
ส่วนผัวกะซื้อพรไส้ แถมมาขุนทุ่มอีกค่ะ
<laughs>
โอ้มีแต่มันๆค่ะว่าจังสินะ
ครับครับมีแต่แนวดีๆเนาะ
มีแต่แนวค่ะ
มีแต่มงคลเนาะเจเนาะ
มีแต่มงคลเอาพ่อใหญ่พรชัยเพิ่นว่า ให้พรคักแน่ชัยคักแน่ค่ะ
อืม
แล้วก็ขุนทุ่มนะคะเนาะเอาลำลำรวยๆเป็นน้ำกันเนาะค่ะเนาะฟ้าวมาซื้อลอตเตอรี่ซอยนางเนี่ยนะคะเดินนั่งสิไปเฮ็ดภารกิจค่ะ
ครับครับเอาขอบคุณเจจินดาหลายๆเลยครับ
สาธุค่ะรวยๆไปด้วยกันนะคะ เด็กไอดอลเนี่ยพุ่นน่ะงามขนาดเลย <laughs> จุดๆๆนี่แหละค่ะ
เอาฝากแผงน้ำนะครับฝากแผงนะ
ฝากแผงลอตเตอรี่เนี่ยนะคะเด้อค่ะผู้ใดเบิ่งผู้ขา ให้มาซื้อลอตเตอรี่ซอยเนี่ยค่ะ <laughs> สิไปเฮ็ดภารกิจ ให้โปค่ะพี่น้องฟ้าวมาซื้อเลยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ซื้อแล้วจิโอนไปทั้งไหนนั่น เอาไว้ตามช่องหรือว่าไว้กับเจจินดาเอาตัวเลขไปถือรางวัลผู้ขาบ่เอา สิให้ก็ไปคืนให้แล้วก็โอนเงินให้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะมันจะสิง่ายเพราะว่าฟ้าวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะ
ผู้ใดอยากได้ลอตเตอรี่นะครับกับทักเข้ามานะครับทางช่องหรือ โทรหาเจกินดาได้นะครับแต่ละช่องนะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อยากได้จักใบก็สั่งเข้ามาได้นะครับเด้อเดี๋ยวเจกินดาเพิ่นจะได้หยิบให้นะครับ
แม่นค่ะ เพราะว่ามันมีหลายรางวัลอยู่ค่ะพี่น้อง
ครับ
คุณนะ คุณนะ ถึงพูดนะ
นี่นะครับ
มีแต่หลายปวดกับรางวัลเนาะค่ะนะ
เอางวดนี้
เอา
เกฟันทุ่งตัวใดงวดนี้นี่
ฮะ อันว่าว่าได้เลยค่ะ
บ่ในสลับนี่นะ ก็สิได้หยิบเนี่ย
ฮะ
ก็คือหยิบตัวไหนถือตัวนั้นนะครับ
ห่วย
ตัวนั้นถือตัวนั้นว่า
หยิบตัวไหนถือตัว
ย่า
กับเพิ่นขึ้นมานั่งแล้วเนาะเพิ่นขึ้นมานั่งแล้วว่าแดงจึ้งครึ่งก็สิแม่นจะได้แผงเนี่ยผู้ค้าก็สิ
นั้น นะครับ นะครับเจ๊
ผู้ใดซื้อก็ให้โชคนำหลายๆค่ะให้ถูกรางวัลใหญ่ๆค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะถ้าใคร อยากอุดหนุนลอตเตอรี่เจ๊
ครับ
บ่มักก็ซื้อพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายรางวัลลุ้นเนาะค่ะเนาะ
จินดาก็ติดต่อกับทางช่องหรือว่า
ครับ
สาธุค่ะ
โดยตรงกับเจ๊จินดาได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้
รวยๆนะคะ จ้า
รวยๆรวยๆกัน
ดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณให้การติดตามด้วยรับ
รวยๆค่ะ
นะครับ
ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แผงลอตเตอรี่นะครับ ครับผู้ใดอยากได้สั่ง
ก็มีแต่เพชรแต่พลอยไหมพี่
ครับ การเบิดแผงนี้แล้วเจ๊จินดาเพิ่นสิไปทำภารกิจพิเศษนะครับคือ
ค่ะ
การหยังครับ
สิไปตามปูสั่ง
สิไปตามปูสั่งเนาะ
สิไปเอา
โอ้อยากนำกลเด้
อ๋อนะครับ
คันเว้าดังก็เจ้าสิได้ยิน
ก็เจ้าสิได้ยินนะครับเนาะ
จ้า
แม่น บ่ได้
อืม
สิไปขอนแก่นผู้ว่าซั่นก็เจ้าเฮ็ดให้แล้วว่าซั่นโอ้ยอีเฟย
ครับ เออ
สิพาไปเฮสิพาไปห้าวันที่16ค่ะ
ครับ
จ้า
นี่แหละค่ะ
การลอตเตอรี่บ่เบิดแผงนี่ไปบ่ได้
นี่แหละค่ะ ไปบ่ได้
อืม
พี่น้องทุกคนเลยผู้ใดถ่าผู้ขาอยู่นี่ ก็รถ
ครับ
ให้เพิ่นมาซื้อน้ำแม่
จ้า
นี่ตนคนผู้งามไหมคะ
ครับ ครับ เอา
จ้านี่นะคะลอตเตอรี่ในแผงนะคะ
เอานะครับแต่ขอขอบคุณนะครับเจ๊จินดานะครับที่
รวยๆนะคะ
นะครับ
จ้
เฮงๆนะคะ
ครับผมเฮงๆรวยๆนะ
า
สาธุค่ะ
ครับ
จ้า
สาธุ
สาธุสาธุนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียง
สาธุค่ะ นะคะเนาะ